สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PREMIERE POND นะครับผมเราอยู่กันในเกม Plant VS Zombie 2 part ที่ 38 กันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เขาเรียกว่า chapter ของ Jurassic March หรือ ยุคไดโนเสาร์เนี่ยเราเดินทางน่าจะมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ก็เหลืออีกไม่กี่ด่านนะฮะ ไม่ใช่สิ ก็เหลือประมาณ 10 กว่าด่านเยอะอยู่นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมลุยถึงด่านที่ 20 แล้ว มาลุยด่านที่ 21 กันต่อเลยฮะมา ด่านค่อนข้างยาวพอสมควรนะ ค่อนข้างเยอะนะฮะ พี่เดฟบุกคุยอีกแล้ว บอกเลยว่าโอ้โหไดโนเสาร์นี่ทำปวดหัวพอสมควรนะฮะ ไม่รู้ผมจะอยู่รอดไปถึงด่านบอสหรือเปล่าฮะ มันมีไดโนเสาร์มาแน่นอน นี่ไงโผล่มา หนึ่งโอ้โหสามตัว ไอตัวเขียวๆเนี่ยกวนตีนสุดละ มันเร่งรอบอะ เดี๋ยวนะ ผมซื้อของมาใหม่เยอะพอสมควรอยู่ ใช้ได้อยู่นะฮะ เอาไหนวะ ตัวนี้มาโคค่าทิ้งหนึ่งเองอะ เอาทานตะวันมาไพมอลเอาระเบิดมา Grape Shot นะฮะ เราก็ต้องเอาตัวน้ำหอมมาด้วยฮะสำคัญมาก เอา Primal Pea Shooter มาแล้วก็ มีพิเศษอยู่ไหนวะ พี่เสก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  พี่เสกอยู่ไหน มาพี่เสกแป๊บนึงนะฮะ เอาผมเอาพี่เสกไว้ไหนวะ พี่เสก แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมหาไม่เจอมองไม่เห็น ต้องอยู่แถวนี้ดิ เอาพี่เสกไปไหนวะ ผมหาพี่เสกไม่เจอ อ๋ออยู่นี่ โทษทีฮะมองไม่เห็น อีกตัวหนึ่งเนี่ยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ เอาอะไรดีเอ่ยมีน้ำหอมมี ต้องหาตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่อันนี้ก็ได้ ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ก็อาจไม่จบสักทีนะฮะไม่จบ chapter จบอะไรสักทีนะภารกิจผม เรื่องการทำงานอะไรนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรอ๋อรู้แล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมขาดอะไรไป ขาดไอ้นี่ อะไรวะ ไอ้ Meteor อ่ะ ลืมไปได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยตัวเนี้ยสำคัญสุด ชามแม่งก่อนเลย ชามก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ตกหลุมรักนะฮะ เสกไปโอเค เหมือนไดโนเสาร์ก็ช่วยโจมตีด้วยนะฮะโอ้โห ชิบหาย ระเบิดก่อนเลยฮะระเบิดก่อนเลยอันดับแรก ใส่ไปก่อนชามไป ด้านบนด้านบนด้านบน ใส่นี้ไปก่อนเอา ผมจะใส่อันนี้ไอตัวพีชูเตอร์ตายละ ทันไหมเนี่ย ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน แล้วตายแล้ว แล้วผมมีระเบิดอยู่ผมไม่กลัว ผมมีระเบิดอยู่ผมมีระเบิด ไม่กลัวหรอกผมมีระเบิด มาดีระเบิดพ่อทุกสถาบันน่ะ ไล่ยิงไปฮะไล่ยิงไป ไล่ยิงไปไล่ยิงไล่เสกไป นั่นแน่ ไล่กินจากด้านหลังอีกแล้ว โอ้ยตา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 ย โคตรเกลียดเลย ใส่หัวไปให้หมดใส่หัวไปให้หมด ใส่หัวไปให้หมด อย่าเด้ออย่าเด้อ โหแม่งทั้งเร่งทั้งกระบวนการทั้ง เสกไปเสกไป กวนตีนกวนตีน มาขอทานตะวันหน่อยจ้า เรียบร้อยชนะแล้วฮะ มันกวนตีนน่ะไดโนเสาร์อ่ะ กวนตีนถึงที่สุดนะฮะ นี่เพิ่งด่า21เองนะเนี่ย ครับไปด่านต่อไป แม่งกระดิกกระดิกหางเหมือนนี้เลยฮะ <laughs> เหมือนหมา กวนตีนมากเลยอะ เป็นไดโนเสาร์ที่แบบกวนตีนอะ โอเค นี่วางแผนนะฮะ สบาย แต่ไม่ต้องถึงระดับ Meteor ก็ได้นะฮะ ก็ ยังชนะอยู่นะฮะ อีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดีเอ่ย ผมนึกก่อน อีกตัวหนึ่งเนี่ย เอาเป็นอะไรดีวะ เอาพี่โลไปก็ได้ มา พี่เสกไว้ด้านใน มาดิ ถ้าคิดว่าไหวก็มาฮะ เมทีเออร์ต้องก็ได้เก็บ แค่นี้น่าจะได้แล้ว ไม่รู้ได้ปะนะฮะ เสกโบ๊ะมาดะ เสกโบ๊ะแล้วก็ยิงด้วย ก็มาดิครับ มาดิครับ มาดิ เสกเป็นกบเป็นอะไรไปให้หมด ไล่เสกไป ไล่เสกไปไม่รู้ได้หรือเปล่าฮะ ลางสังหรณ์เหมือนจะไม่ชนะยังไงไม่รู้เลยนะฮะ เกินมาเยอะเกิน ระเบิดสักทีหนึ่งดี เอาสักดอกหนึ่ง ไล่ยิงไปฮะไล่ยิงไป ไล่ยิงไล่เสกไป final แล้วโอ้โห ตัวกลางมันไวแน่มันไวแน่ มันไวแน่ มันเอาแน่นอน มันเอาแน่นอนเอาตรงกลางก่อนเลย ด้านบนมีพี่ยักษ์มาด้วย ตีไปก่อนตีไปก่อน ยังไงพี่ยักษ์พี่ยักษ์ มาสิมาสิ ยังไงสิเรา โอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ นี่ยิงไป กวนตีนอ่ะมันแบบ มันถีบอ่ะ ยิงไปถอยไป เสกเรียบร้อย ไอ้ไดโนเสาร์เวน ชนะฮะสบายสบาย ด่านนี้ยังง่ายอยู่ฮะ ยังไหวครับยังไหว ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่ ด่านต่อไปกันเลย ไปฮะด่านต่อไปด่านต่อไป Primal Potato เอ๊ะด่านนี้ป่ะได้รับ Primal Potato ให้เราใช้แน่เลยนี่ไงว่าแล้ว ระเบิดนะฮะเอาไว้ระเบิด เดี๋ยวนะออกไปก่อน เอาอันนี้ออกไป นี่เอาพี่นี่มาดอกทานตะวัน ลุยครับ มา ปึ๊บ มาครับ ปลูกไป มา I'm coming ปลูกว่ามันเป็นไงอ่ะอยากรู้เหมือนกันตัวนี้ผมไม่เคยใช้มาก่อน เฮ้ยขึ้นไวมากเลยนะ เอาเรื่องนะเนี่ย มันทีบ โอ้โห ยิงเอ้ย ยิงไม่ติดอีก ยิงไว้ก่อน ทานตะวัน ไป เฮ้ยผมอยากรู้ว่าใส่อันติมันจะนี้ป่ะ ระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อน เฮ้ยแต่มันเดี๋ยวนะ เฮ้ย มันไวอยู่นะ ก็ได้อยู่นะ เสกไปก่อนเสกไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกินไปเกินไประเบิดไปให้หมดไอ้พวกไดโนเสาร์นี่ ช่างโหดร้ายเสียจริงๆเสกไปให้หมดเสกไปก่อนเสกไปให้หมดไป อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอาอีกแล้ว แดกกูจากด้านหลังอีกแล้ว ต้องเตรียมเงินไว้ฮะด่านนี้ต้องเตรียมเงินแบบ ไว้เยอะๆเลยนะฮะ งั้นนี่ชนะโคตรยาก เอาหมดแล้วเหรอโอเค เตรียมเงินไว้สักแบบ 20,000 อ่ะ เล่น chapter เนี้ยเตรียมไว้เลย ด่านต่อไปครับมา ลุยครับลุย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  ลุยลุยกันเลย เซตเดิมก็ได้อยู่มา เล่นเน้นไม่ใช้ฝีมือครับใช้เงิน มาครับ ปลูกทานตะวันไปก่อน ด้านบน I'm coming เหรอ I'm coming เหรอฮะ I'm coming เหรอ เหมือนไดโนเสาร์จะมาว่ะ นี่วัน มา มีระเบิดอยู่มีระเบิดอยู่ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน มาอีกแล้ว มาอีกแล้วขยันมาจริง จริงจริงจริง ยิงมันออกไปก่อน อะโถเอ้ย เยอะจริงๆเลยไอ้พวกไดโนเสาร์เวนเนี่ย ยิงไปยิงไป ดู เสกไปก่อนเสกไปก่อน ออกไปออกไปออกไปให้หมดออกไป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  อย่าเข้ามา ใช้เงินแล้วใช้เงินอีกนะฮะด่านนี้ มาลงมาลงมา ระเบิด ยิงไปก่อนครับยิงไปก่อน final แล้ว final แล้ว เสกไปเสกไป มาเข้ามา อึดซะด้วยนะ เสกแม่งเลยนี่ไง ระเบิดดิระเบิดแม่งสักทีดิ เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะรอแป๊บนึงให้มันกินไปมันกินไป มันไม่ชนะเราอยู่แล้วให้มันกินไปเลย ระเบิดสักทีสักที เรียบร้อย เดี๋ยวตัวด้านล่าง เสกไปจบกันไป ขอเปิดเป็น Primal Sunflower Primal Sunflower อีกหนึ่งชิ้นเองอีกหนึ่งชิ้นเอง เปิดมา Primal Sunflower Primal Sunflower โอ้โหลิ้นพันกันแล้ว ว่าไม่ได้แล้ว ว่าแล้ว หมดแล้วหมดสิ้นหนทาง ขาดอีกชิ้นเดียวเองนะชิ้นเดียวจริงๆอ่ะ ก็ไม่ให้มาเว้ย มา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอัพ Primal Sunflower ก่อนไม่ใช่ Primal Potato Mine อัพไปครับ โอเค ลุย ผมต้องวางระเบิดกัน ไว้บ้างนะฮะ มา ต้องวางระเบิดกันไว้ก่อน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้หนุ่มเกินไป กูบวกนี้ไว้ก่อนเลย เฮ้ย คือเฮ้ยหลายรอบมาก ไดโนเสาร์อะไรเนี่ย โอ้โหเกินไปละเกินไปละ มาก่อนเลยมาก่อนเลย ไปก่อนเลยไปก่อนเลย โอ้งงมากเลยอ่ะ เกินจะโกงไปไหนวะเนี่ย เกินไปแล้วเกินไปแล้ว วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนแน่ดู กวนตีนนะกวนส้นตีน กวนส้นตีนไดโนเสาร์ ตัวอะไรเนี่ย แน่ดูเห็นปะ มา final แล้ว final แล้วมา นิดเดียวนิดเดียว เอาเงินมาเอาเงินมา ระเบิดแม่งให้หมดอ่ะตายไปซะ เสกให้หมดเสกให้หมดตายไป เสกไปเสกไปให้หมด โดนระเบิดไว้ โดนระเบิดตายนี่เสกไปให้หมด เฮ้ยโกงมากอ่ะเกิน เธอจะโกงไปหรือเปล่า โอ้โหแบบเถื่อนน่ะ เถื่อนน่ะด่านหลังๆเถื่อนละเถื่อนละโกงละโกงคนเล่นแบบโกงละมึงโกงกูอ่ะ มึงแบบจะไม่ให้กูชนะ โอ้โห แต่ยิงไม่เท่าไหร่ฮะ ไอ้ด่านที่มีดอกไม้เนี่ยยากกลัวด่านหลังๆมันจะมีดอกไม้อะดิ มาครบเลยนะ โอเค ปลูกไปก่อนมา I'm coming ปลูกระเบิดไปด้วย เสกไปก่อนครับ มาละ เพิ่มมาเลย แม่งใช้เงินเยอะมาก ระเบิดไปก่อนหนึ่งทีไป เนี่ยช่วยเราได้เยอะอยู่ ช่วยได้เยอะอยู่ฮะ พอสมควร พอสมควรที ยิงละ มันเริ่มละ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไป ไป ปลูกระเบิดไปก่อน ระเบิดช่วยเราได้นะฮะ มันคลิกไม่ไปวะ นี่แน่ระเบิดไปให้หมด เสกไปให้หมด มา มันยังไงดิ เรียบร้อย หมดยังอ่ะ ซอมบี้ หมดยัง หมดแล้วนะฮะ ด่านนี้ค่อนข้างไวนะฮะ โอเค ได้อยู่ ลุยๆครับ ด่านต่อไปเลย วาง defense นะฮะ วุ่นวายแน่นอน ยากแน่นอนอันนี้ ปวดหัวแน่ๆ เดี๋ยวก่อนฮะ ตัวไหนไปสู้กับมันดีวะเนี่ย ตัวนี้ไหม เพราะ มันถีบเข้ามันจะกระเด็นเข้าไปด้านหลังอะดิ ตัวไหนดีเอ่ย ตัวไหนดีเอ่ย ขอคิดก่อนนะฮะ ขอคิดก่อน แต่ถ้าเอา barrier มา มันจะถีบได้ป่าวะ ลองดูดิ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มา แพน your defense นะฮะ เกลียดเสียงมากเลย แต่มือถือผมคลิกมันไม่ค่อยไปนะฮะ ใช้ดีป่าวะ แผ่นเบเดอร์ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ ที่เหลือเก็บไว้ให้ เดี๋ยวนะโปเตโต้ไมล์ หมดก๊อกแล้วฮะ หมดก๊อกแล้วไป ผมเนี่ย ใส่ระเบิดให้หมดอะมา มันจะเป็นยังไงเอาสิ มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงครับ มันจะเป็นยังไงมาดูกัน ไม่รู้ได้หรือเปล่า มากันเยอะซะด้วย มากันเยอะนะฮะ มากันเยอะเนี่ย แม่งมาด้านหลังละ ไปไปไปอุ้ยเนี่ยเกลียดมากเลยอะตัวลูกตุ้มอะ เสกไปเสกไป เสกไป หมดแล้วดิระเบิดไประเบิด อ๋อมันระเบิดโดนเลนอื่นด้วยนี่ว่า คือมันไม่ได้ เลนเดียวเหมือนโปเตโต้ตัวปกตินะฮะ เฮ้ยดีว่ะดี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  เออว่ะ เออเนาะก็ดีอยู่นะ ไม่เลวครับไม่เลว ให้อีกสักด่านหนึ่งแล้วกันฮะ ด่านที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะเนี่ย โอเคมาลุยกันต่อ สรุปก็ไม่ได้ใช้ barrier นะฮะ ให้กูอีกหนึ่งส่วนก็ไม่ได้ เนี่ย พอจะครบชิ้นส่วนเลยแล้วแต่ไม่ให้นะฮะ มามา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เสกไปก่อน เสกไปก่อน มันหิ้วมาด้านหลังแน่ๆมันหิ้วมาด้านหลังแน่ๆ มันเร่งความเร็วแน่ มันเอาแล้ว ระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อน ฮันน่ะ ฮันน่ะ ใช้รัวๆใช้รัวๆ ใช้รัวๆฮะ เสียเงินรัวๆครับจังหวะนี้ มา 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 กวนตีน ต้องแบบกวนตีนมากอะ มันยังไงวะ มันยังไงวะฮะ เนี่ยดู พี่เสก พี่เสก เออช่วยกันหน่อยดี มึงอยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ยฮะ อยู่นิ่งๆที่ล่ะ เออยิงไปยิงไปเออ มาระเบิด หมดสิ้นจบสิ้น หมดฮะเกลี้ยง เรียบร้อยครับชนะฮะ ถึงด่านที่28นะฮะโอเค สุดยอดโอ้โห ปั่นป่วนมากเลยฮะเจอป่วนแบบ แหมไอ้พวกไดโนเสาร์นี่ มันไม่ได้เลยจริงๆนะฮะ โอเค part หน้าก็น่าจะเป็น part สุดท้ายของอันนี้แล้วฮะของบอสแล้ว น่าจะยากพอสมควรน่าจะยากจนปวดหัวกว่านี้เยอะแน่นอนฮะโอเคครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับเกม Plant VS Zombie 2 ใน chapter ของ Jurassic March นะครับหรือยุคไดโนเสาร์นะฮะโอ้โหไดโนเสาร์นอกจากไม่ช่วยคนแล้วไปช่วยซอมบี้ก็สมควรแล้วนะฮะที่สูญพันธุ์กันไปนะฮะก็ตามนั้นนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับเกม Plant VS Zombie นะครับผมยังไงฝากกดติดตามช่อง PREMIERE POND ด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะวัยรุ่น